อืม
ผบ.ทบ.สั่งเด้งเจ้ากรมสรรพาวุธทบ.พร้อมกำลังพล4นายเส้นน้ำมันหาย 200,000 ลิตรครับคุณคิดว่าเด้งคืออะไร
เด้งก็คือเด้ง baby เด้ง baby ไงฮะ
<laughs> ผมก็
เราได้เรียนรู้แล้วไงฮะว่าเด้งคืออะไร
คือเด้งมันคือยังไงวะเด้งของตำรวจเนี่ยก็คือแค่โยกย้าย
เออ ย้ายที่
ที่เราก็แบบเฮ้ยทหารไทยจะเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ มันต้องไม่เป็นอย่างนั้นแน่
ผมก็เลยตามอ่านข่าวนิดนึง
มันว่าไงวะเพื่อน
ผบ.ทบ.สั่งย้ายครับ
อ้าว
<laughs> โอ้โห
โอ้ย
ผบ.ทบ.สั่งย้ายเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกพร้อมกำลังพลอีก4นาย
เป็น5
เส้นน้ำมันหาย 200,000 ลิตร
อ่า
เปิดทางคณะกรรมการสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวคุณสุทินก็จะมาชมอีกปะ
โอ้ยมาชมแน่ๆแหละเขาทำการตรวจสอบภายในนะ
เปิดคณะกรรมการแล้ว เขาทำสอยไปไหน
เขาตรวจสอบภายในอยู่แล้ว
ถ้าเขาทำแล้วไม่ได้เพิ่มสิแล้วค่อยว่าเขา
ใช่เขาดีเขาดีเขาดี
เขาดีเขาดีใช่โหเขาไม่ธรรมดาโถ
เฮ้ยธรรมดาเดี๋ยวผัดกับข้าวให้กินเลย ครับผมมีการเปิดเผยนะครับว่าพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกนะครับแต่งตั้งให้คณะกรรมการตรวจสอบกรณีพบความผิดปกติในการเบิกจ่ายน้ำมันของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสระบุรีล่าสุดคณะกรรมการได้รายงานผลการสอบขั้นต้นให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นได้รับทราบโดยพบว่ากระบวนการเบิกจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงในกรมสรรพาวุธทหารบกมีข้อมูลบ่งชี้ว่า
อืม อ่า ครับ
มีการดำเนินการที่เกิดความบกพร่องเป็นความบกพร่องนะเป็นความบกพร่องครับ
อืม มีความบกพร่องเป็นความบกพร่องหายเท่าไหร่นะ
200,000 ครับ
อุ้ยบกพร่องดีวะ
อุ้ยบกพร่องก็โอ้โหพร่องเลย
เออ บกพร่องพร่องเร็วเลยอ่ะ
พร่องไป 200,000 โอ้ยมันพร่องจนแบบกูอยากว่าพร่อง
โอ้พร่องไป200,000 ไม่น่าเชื่อนะว่าทั้งหมดนี้จะเป็นข้อบกพร่อง โอ้
ข้อบกพร่อง
เออ